เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สองธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะมาแจ้งข่าวสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยกันนะคะ ล่าสุดมีผลการประชุมสอนอร่วมประชุมเตรียมแก้ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ นายใบน้อยสุวรรณชาตรี เลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายได้มอบหมายให้นายณรุณสุขสมาน รองเลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย พร้อมด้วยนายประสิทธิ์วงศาเทียม ผู้อำนวยการกองอุตสาหกรรมอ้อยน้ำตาลทราย และอุตสาหกรรมต่อเนื่อง และนายจารุคงจันทร์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายภาคที่สอง กำแพงเพชร เข้าร่วมการประชุมเตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะคะ ทั้งนี้นายณัฐพลรังสิตพลปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม ได้รายงานสรุปผลการดำเนินมาตรการรับมือฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ของกระทรวงอุตสาหกรรมปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่า กระทรวงอุตสาหกรรมตระหนักถึงสถานการณ์ฝุ่นควันที่สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจและผลเสียต่อสุขภาพอย่างมหาศาล และมีแนวโน้มทวีความรุนแรงขึ้นทุกปี จึงเร่งผลักดันการแก้ไข พี เอ็ม สองจุดห้า ให้ครอบคลุมในทุกมิติ โดยเน้นการสร้างสมดุลระหว่างการดูแลประชาชนที่ได้รับผลกระทบร้ายแรงต่อสุขภาพ จากการหายใจ อากาศที่มีฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ผ่านมากระทรวงอุตสาหกรรมได้กำหนดมาตรการที่เหมาะสมและมีประสิทธิภาพในรูปแบบที่ให้เป็นตัวเงิน และรูปแบบการสนับสนุน และการกำกับตามกฎหมายยกระดับมาตรฐาน บริหารจัดการด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ โดยมีมาตรการการแก้ไขปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า จากการเผาอ้อยในอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายในระยะเร่งด่วน และระยะยาวณห้องประชุมสโมสรยอดทัพกองพลทหารราบที่เจ็ดจังหวัดเชียงใหม่ สำหรับมาตรการการแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้าจากการเผาอ้อยในอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายแบ่งออกเป็นสองระยะนะคะ ระยะเร่งด่วนนะคะ ผลักดันนโยบายการตัดอ้อยสดลดการเผาอ้อย ลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สนับสนุนเครื่องสางใบอ้อยให้กับเกษตรกรชาวไร่อ้อยยืม นำไปใช้สางใบอ้อยทดแทนแรงงานคน การยกเว้นอากรศุลกากรการนำเข้าสำหรับเครื่องจักรกลการเกษตร การชดเชยดอกเบี้ยให้กับเกษตรกรชาวไร่อ้อยสำหรับบริหารจัดการแหล่งน้ำและซื้อเครื่องจักรกลการเกษตรใช้ในไร่อ้อย ดำเนินการร่วมมือกับ บี โอ ไอ เพื่อรับสิทธิประโยชน์ยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุน กรณีโรงงานน้ำตาลลงทุนซื้อเครื่องจักรกลการเกษตร เพื่อสนับสนุนลดฝุ่นละ เพื่อสนับสนุนลดฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า จากภาคการเกษตรให้กับกลุ่มเกษตรกร และนำเทคโนโลยีมาปรับใช้เพื่อติดตามและลดการเผาอ้อย ระยะยาวนะคะกำหนดปริมาณมาตรฐานในการผลิตน้ำตาลทรายขั้นต่ำของโรงงาน กำหนดปริมาณอ้อยที่ถูกลักลอบเผาอ้อยฤดูการผลิตปี หกเจ็ดทับหกแปด ไม่เกินร้อยละ ยี่สิบห้า มาตรฐานช่วยเหลือชาวไร่อ้อยเก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดี เพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ฤดูการผลิตปี หกเจ็ดทับหกแปด ถึงปี หกเก้าทับเจ็ดศูนย์ ท้ายสุดนะคะ มาตรการช่วยเหลือชาวไร่อ้อยเก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดี เพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แผน สาม ฤดูการผลิตนะคะ นี่คือรายละเอียดและผลการประชุมที่สอนอร่วมประชุมเตรียมการแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มีนายกรัฐมนตรี นางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นประธานนะคะ